สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงาน เปิดพลังงานหน้าไพ่กันนะคะว่า ช่วงเนี้ย จังหวะเนี้ย คนที่เงียบกับคุณไปอ่ะ เรามาเช็คพลังงานกันซิว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกเขายังนึกถึงเราอยู่ไหม สถานการณ์ตอนนี้ แนวทางที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไง เรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ยังไงช่วยเช็คพลังงานด้วยนะ ถ้ามันไม่ตรงดูแล้วมันไม่ใช่ เลื่อนผ่านได้เลย พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ดูให้มันเป็นความสนุกความบันเทิงไป มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มาเรามาเช็คพลังงานกันสิว่าคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นยังไง ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทาง เปิดพลังงานให้กับคนที่เลื่อนผ่าน เข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ ก่อนหน้านั้นผู้อ่านสับไพ่แล้วนะ เพราะว่า กรีดไพ่ไม่เป็นน่ะ สับไพ่ไปแล้วค่ะ วันนี้ก็มาสับอีกนิดนึง ดูซิว่าพลังงานของคุณจะเป็นยังไง ตอนนี้พลังงานของคุณมันมีความรู้สึกไม่แน่ใจอยู่ตรงนั้น จะเอายังไงดี เป็นความรู้สึกที่ลังเลใจ บางพลังงานนี้คุณบล็อกใครคนนั้นไปเลยนะคะ เหมือนยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ เป็นพลังงานที่ ไม่แน่ใจ กับสถานการณ์ลังเลใจว่าจะเอายังไงดี เหมือนจะมีการรอการตัดสินใจ สักอย่างหนึ่ง แต่ตัวคุณเองผู้อ่านเชื่อว่า ตอนนี้สถานการณ์คุณ ไม่โอเคอะ ถึงแม้ว่าคุณยังอยากจะไปต่อ ยังอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก็เชื่อว่า ตัวคุณเองอะ มันเหมือนยังไม่พร้อมอะค่ะ มันยังมีความไม่แน่ใจอยู่ตรงนั้น และก็มีรู้สึกว่าคุณ เครียด นอนไม่หลับบางพลังงาน ไม่สบายใจอะกับเรื่องนี้ ถ้าใครบางคนบล็อกเขาอยู่นะ พอบล็อกเขาแล้วก็ เครียดซะงั้น เหมือนต้องการให้เขาเทคอะไรทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ ผู้อ่านก็มีความรู้สึกว่ามันเกิดขึ้น มันพังโดยที่คุณก็ไม่ได้คาดคิด มันเกิดขึ้นอย่างที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดเหมือนกันสถานการณ์ เหมือนคุณได้ไปเจอกับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะรับมือมันอะมันเกิดขึ้นโดยที่คุณยังไม่ได้ตั้งใจอะแต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณยังรอการเริ่มต้นใหม่ ถึงแม้ว่ามันจะจบจะพัง ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่า ลังเลใจไม่แน่ใจ อยู่ตรงนั้นก็ตามผู้อ่านเชื่อว่าพลังงานของคุณยังต้องการที่จะไปต่ออยู่ ถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้วจะพังไปแล้วก็ตาม เพราะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเครียด เครียดมากเลยอ่ะ เหมือนคุณรอการตัดสินใจ เหมือนรอการที่จะให้เขา take action หรือทำอะไรกับเรื่องนี้สักหน่อยนึง คุณเหมือนรอการ take action ของฝ่ายตรงข้ามอะค่ะ พลังงานของคุณ ผู้อ่านมี สัมผัสได้ จากหน้าไพ่ คุณยังรักเขาอยู่เลย คุณยังรักคนคนนี้มากๆ หรือคนคนนี้ คุณก็ยังคิดว่าเขาก็ยังมีใจให้คุณมากๆอยู่เช่นกัน ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องมีปัญหาต้องจบต้องพัง ต้องบล็อกต้องห่างกันไปยังไงก็ตาม มันยังมีความรู้สึกว่ารักกันอยู่อ่ะ พลังงานของคุณนะคะ ถ้าใช่เราไปกันต่อ ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ คลิปนี้ถ้ามันตรง คลิปนี้เป็นของคุณนะ ดูซิว่าพลังงานของเขาตอนนี้เป็นยังไง เขาสบายดีไหม พลังงานของเขาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ เช็คดูซิว่าเขาสบายดีไหม การที่ได้เงียบได้ห่างหายจากเราไป การที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับเรา ดูซิว่าเขาสบายดีไหม เขาก็ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลาแล้วแต่โชคชะตาค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่รู้สึกว่าก็เข้าใจชีวิตเหมือนกัน เหมือนยอมรับยอมจำนนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ เหมือนเข้าใจโลกอะ ตัวของคุณ พลังงานของคุณเองก็รอนะ ตัวเขาเองก็รอ ผู้อ่านสัมผัสได้เชื่อได้ว่าคนคนนี้ยังรอ แต่เป็นการรอที่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา รอแบบเข้าใจอะค่ะ รอแบบเข้าใจอะเข้าใจกับ เป็นคนที่เข้าใจโลกเอาว่างั้น แล้วก็เป็นฟีลอารมณ์ที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เขาก็ยังคงรู้สึก รัก ใครคนหนึ่งอยู่ที่ ห่างกันไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยมันมีระยะห่าง เขาใช้ชีวิตแบบ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปวันๆ แล้วแต่โชคชะตา จะนำพา ถ้ามันจะเป็นเนื้อคู่กัน เขาก็เชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งมัน จะหมุน โชคชะตาจะหมุนวนพวกคุณ ให้เขากลับได้ไปเจอกับคนที่เขารักคนนี้ คนที่เขาห่างมา เขาเชื่อมั่นแบบนั้น เขาปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลา คนคนนี้นะ ก็ดูเหมือนไม่เครียดเหมือนคุณนะ เขาดูไม่เครียด เขาดูปล่อยให้มันเป็นเรื่องเวลา ผู้อ่านเชื่อว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกว่ารู้สึกดีกับใครคนหนึ่งอยู่ และยังรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ กับใครคนหนึ่งอยู่นะคะ คนคนนั้นตอนนี้น่าจะห่างกันไปแล้ว หรือคนคนนั้นน่าจะมีความสดใส เป็นคนที่มีความสดใสร่าเริง เป็นคนที่บางพลังงานเป็นเด็ก ถึงแม้จะมีความเป็นผู้ใหญ่อายุมากแล้วแต่เวลาอยู่ด้วยแล้วมันสดใสอ่ะ มันมีความเป็นเด็กอยู่ตรงนั้น เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะเขาอยากจะมีความสุขแบบนั้นอีกสักครั้งหนึ่ง เขายังนึกถึงสิ่งดีๆ ความสุข ความน่ารัก ความสดใสของใครคนนั้นอยู่ คนที่อยู่ห่างไกลกัน คนที่มีความร่าเริง ความน่ารัก ความสดใสในตัวเอง มีความเป็นเด็ก บางพลังงานอายุน้อยกว่ากันมากๆนะคะ เขายังชีวิตเขาก็ดูไม่เครียดเหมือนคุณนะ คุณน่ะรู้สึกว่าเครียด แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเพียงแต่รู้สึกปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลา แล้วก็ไม่ได้ปล่อยวางนะคะ ความรู้สึกนั้นมันยังวนอยู่ในรอบ วนอยู่ในใจของเขาอะเชื่อว่าการที่มีปัญหากัน มีข้อขัดแย้งกัน เขาไม่ได้ปล่อยวางนะคะ เรื่องนั้นปัญหานั้น เขายังกอดมันเอาไว้คิดวนกับเรื่องนี้อยู่ มันเป็นความรู้สึกเขาพยายามที่จะไม่คิดมาก บางพลังงานเนี่ยก่อนหน้านั้นเป็นของคุณก็เป็นพลังงานของการบล็อก มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกอึดอัดนะ ตอนนี้ถ้ามีคนบล็อกเขาอยู่ เขารู้สึกว่าอยากให้ปลดบล็อก ไม่อยากจะต้องให้มานั่งทะเลาะกัน เขาอยากจะอยู่ในจุดที่มันสบายใจ เขาอึดอัดใจค่ะกับสถานการณ์ แต่คนคนนี้ก็เลือกที่จะพยายามจะไม่คิดอะไรมาก เพราะว่าบอกได้เลยว่าเขายังนึกถึงคนที่จบกันไปแล้ว คนที่ห่างจากกันไปแล้ว คนที่ปิดใจกันไปแล้ว ถ้าคุณบล็อกเขา ถ้ามันจบ ถ้ามันห่างกันไป คนคนนี้ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่ ยังรอคอยเวลา อย่างมีความหวังนะคะ เป็นพลังงานที่เขาอึดอัดใจกับสถานการณ์นี้ เขาพยายามจะไม่คิดนะคะ คนคนนั้นน่าจะจบกับเขาไปแล้ว คนที่เขาคิดถึงนะ ไม่รู้ว่าคนไหนนะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเปล่า คนที่จบไปแล้วไม่รู้ว่าคนไหน แต่ถ้าพลังงานตรงอ่ะ ถ้าคุณได้บล็อกเขาไปหรือปิดใจกับเขาไปห่างกับเขาไป มันก็น่าจะเป็นคุณนะคะ มา ทีนี้ดูซิว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ เชื่อว่าคนคนนี้ยังรอคอย แต่เป็นการรอคอยที่เข้าใจอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่า เครียด หมกมุ่น อะไรขนาดนั้น คือปล่อยเขามองแต่ภาพดีๆ เรื่องดีๆ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาตามกาลเวลาไปอะไรอย่างเงี้ย เขามองแต่สิ่งดีๆ ความน่ารักความสดใสของฝั่งตรงข้าม เขาจะไม่เก็บเอาสิ่งที่ไม่ดีมาคิดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นอะไรก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะเจ็บปวดอะไรขนาดนั้นนะคะ ดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ดูซิว่าอารมณ์ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ วนไปวนมาค่ะ ความรู้สึกของเขาอยากกลับมาหาคุณ คิดเรื่องของคุณวนไปวนมาอยู่ คือเขาเรียกว่าคิดแต่เรื่องของคุณน่ะ คิดวนไปวนมา หาข้อบทสรุป เจ็บค่ะ คุณยังมีอิทธิพลต่อใจเขา ไม่งั้นเขาไม่คิดเรื่องของคุณขนาดนี้ การที่เลิกกันไปมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดนะคะ เนี่ยเขาพยายาม balance อารมณ์ความรู้สึกตัวเองมากๆ แน่นอนคุณต้องมีอิทธิพลต่อใจเขา ไม่งั้นเขาไม่เจ็บขนาดนี้ ไม่งั้นเขาไม่ balance อารมณ์ balance ชีวิตเขาขนาดนี้ เขาอยากกลับไปหาคุณนะคะ เขาอยากในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความสุขเลย พลังงานเขายังรอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ มันเป็นพลังงานที่คนคนนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีสองสิ่งสองอย่าง สองสิ่งสองทางที่เขากำลัง balance กำลังประคับประคองอยู่ เขารักคุณค่ะ เขารักคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้พวกคุณจะอยู่ห่างกัน ถึงแม้ว่าตอนนี้จะทำให้กันต้องเจ็บต้องเสียใจสถานการณ์ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม เขายังรักคุณอยู่ พลังงานหน้าไพ่นะคะ เหมือนเดิม ความรู้สึกเคยรักคุณยังไงก็ยังรักคุณอย่างนั้น ไม่ได้เปลี่ยน เขาอยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ บางพลังงานนี้สืบส่องคุณหนักมากเลยนะ เพราะคุณพลังงานก่อนเมื่อกี้นะคะ พลังงานนี่คนคนนั้นที่เขาคิดถึงเมื่อกี้เป็นคุณแน่นอน เพราะว่าคือไพ่เดอะซัน คุณคือรอยยิ้มคือความสดใส ในชีวิตเขา คุณคือความสุขคือแสงสว่างในชีวิตเขา เพราะฉะนั้น การไม่มีคุณอ่ะ เขารู้สึกไม่โอเค แต่เขาก็มองว่าคุณก็เปลี่ยนไป เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ ตอนเนี้ย การที่เงียบกันไป มันเป็นการเงียบที่เขาเฝ้ามองคุณสืบส่องคุณ เงียบเพื่อพิจารณาสิ่งต่างๆ หรือถ้าเงียบ คุณเงียบให้กับเขาไปอ่ะ ตอนเนี้ยบล็อกเขาไปเงียบจากเขาไป เขาไม่ได้มีความสุขนะคะ เขารักคุณ คุณยังเป็นความสุขของเขา ยังเป็นคนที่เขาอยากจะให้มีอยู่ในชีวิต ผู้อ่านเชื่อได้ว่าคุณและเขาต่างเงียบใส่กัน พลังงานไพ่แบบเนี้ย เขายังมั่นคงกับคุณ ไม่ได้เปลี่ยน ความรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนเลย ทั้งรัก มั่นคง จริงจัง ถึงแม้ว่าอะไรอะไรมันจะเปลี่ยน สถานการณ์ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป ยังไงก็ตาม การที่เขาได้อยู่คนเดียวเงียบๆแบบเนี้ย มันมีระยะห่างกันแบบเนี้ย มันยิ่งทำให้เขาได้ตกผนึกแล้วว่า คุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขา คุณคือความสุขของเขา ไพ่ที่ดีที่สุดออกมา ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเดิมก็ตาม เขารักคุณค่ะ แล้วก็จริงจังด้วย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรักในรูปแบบไหนก็ตาม เขาไม่ได้คิดเล่นๆ เขาอยากจะมีคุณในชีวิต ถ้าเป็นไปได้กลับมาคืนดีกันอีกได้ไหม มันเป็นพลังงานไพ่ Infinity เกิดขึ้นตรงนี้ อยากกลับมาค่ะ รัก รักมากด้วย พลังงานหน้าไพ่ คนคนนี้รักคุณมากจริงๆนะ จริงๆ ถึงแม้ว่าจะเงียบ ยิ่งเงียบ มันยิ่งทำให้เขาได้ชัดเจนในความรู้สึกตัวเองว่าเขารักคุณ รักมากด้วย อยากให้คุณกลับมา มันเป็นพลังงานไพ่เนื้อคู่ ถ้าตอนนี้คุณก็เงียบ เขาก็เงียบ ใส่กัน ความรู้สึกไม่ได้ต่างกันค่ะ คุณอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจกับความสัมพันธ์นี้ในการที่มีปัญหากัน แต่เขาอยากบอกว่าเขาจริงจังกับคุณ เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกเขาไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลง นับวันเวลายิ่งผ่านไป ไม่สถานการณ์เปลี่ยน วันเวลาเปลี่ยน อะไรต่างๆในเปลี่ยนไป ถึงแม้ว่าตัวคุณก็อาจจะไม่เหมือนเดิม แต่เขาอยากบอกว่าเขายังมั่นคงกับคุณ ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะเงียบก็ตาม เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ และอยากไปข้างหน้า มีเป้าหมายไปข้างหน้าก็คือคุณ เขาอยากเคลียร์ปัญหา อยากพูด อยากเริ่มต้นใหม่ ในสถานการณ์ตอนนี้เขาไม่ได้มีความสุขเลย การที่ได้เทกันไป แต่มันก็ยังอยู่ในใจเขาอยู่เขาเสียดายค่ะ เขาเสียดายความสัมพันธ์นี้ เขาเสียดายสิ่งดีๆ ความสุขที่เคยมีกัน ถึงแม้ตอนนี้มันจะเทกันไปก็ตาม ตอนนี้เขาไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ ถ้าห่างกันไป เขายังคิดถึงคุณ ถ้าเขาทำอะไรผิด เขาเสียใจนะ เขายังเสียดายความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ ถ้าเป็นไปได้ อยากพูด อยากคุย อยากติดต่อสื่อสาร เขาแคร์ความรู้สึกคุณนะ เขายังนึกถึงสิ่งดีๆ ที่คุณทำให้กับเขา ความปรารถนาดี ความจริงใจ ที่คุณทำให้กับเขา คุณน่าที่จะเป็นคนที่เต็มที่กับความรักมากก่อนหน้านั้น เป็นพวกชอบเปย์คนที่ตัวเองรัก เอาอกเอาใจห่วงใยใส่ใจอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่เขาสัมผัสได้ ความน่ารัก ความสดใส ถึงแม้ว่าไม่ใช่เปย์ด้วยเงินก็ตามนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ด้วยแล้วมันเป็นความสุข มันเป็นการเติมเต็ม การดูแลห่วงใย มันดีต่อใจอ่ะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้แคร์ความรู้สึกคุณ ห่วง เขารู้สึกเป็นห่วงคุณ แล้วนึกถึงสิ่งดีๆของคุณ คิดถึงค่ะ บอกได้เลย เขาคิดถึงคุณ ตอนนี้คุณอาจจะเหมือนไม่แคร์เขาแล้วในสิ่งที่เขามอง คุณอาจจะไปมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองอยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ คือมันเป็นความรู้สึกที่คุณอาจจะเถียงกลับไปว่าไม่จริงอ่ะ ฉันเครียดจะตายอยู่แล้ว ฉันไม่ได้มีความสุขเลย แต่สิ่งที่เขามองคุณกลับไป เขามองว่าคุณน่ะไม่ได้แคร์เขา คุณเป็นอิสระจากเขาแล้ว คุณไม่ได้ทุกข์ใจกับเขา สิ่งที่เขาคิด หรือถ้าก่อนหน้านั้น ที่มีปัญหากัน เขาอาจจะทำตัวเหมือนโสดตลอดอะ อยากทำอะไรทำ โดยไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณเลย ทำอะไรตามใจตัวเอง มีคนรักก็ทำตัวเหมือนโสด โปรยเสน่ห์ เปิดโอกาส ทำอะไรที่เอาแต่ใจตัวเองทำตามใจตัวเองโดยไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณ ก่อนหน้านั้นเขาเสียใจนะคะ เขาเสียใจในการที่วันนั้นเขาไม่ได้มองเห็นความรู้สึกของคุณ แต่ถ้าวันนี้ถ้าคุณไม่ได้แคร์เขาแล้วเขาอยากบอกว่าเขาเสียใจมากๆ เขาเสียดายคุณ เขาเสียดายสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ เป็นห่วง แคร์ความรู้สึกคุณ และนึกถึงแต่สิ่งดีๆของคุณ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะไม่แคร์เขาก็ตาม ดูซิว่าเขาคิดกับคุณยังไงอีกนะคะ ก็รู้สึกว่าเขารักคุณนะ ผู้อ่านมีว่าจากหน้าไพ่ไม่ใช่ความรู้สึกหรอก มันสัมผัสหน้าไพ่ไงคะ อุ๊ย โทษที เขารักคุณนะ อภัยให้เขาได้ไหม <laughs> คุณยังเป็นหนึ่งเดียวค่ะ ยังเป็นหนึ่งเดียวที่เขารู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ อยากเติมเต็มคุณ ตอนนี้เป็นเลข9 เขาอยากเอาเหรียญเนี้ยมาให้คุณเพื่อให้มันเป็น10 เพื่อเป็นครอบครัว เป็นการเติมเต็มคุณ ก่อนหน้านั้นถ้าเขาปล่อยปละละเลย คุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขาที่เขายังเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณน่าที่จะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะแสดงออกอะไรมากมายให้กับเขาได้รู้ในการที่เงียบกันไป โอ้คิดถึงค่ะ ขอโทษ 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 ผิดไปแล้ว <laughs> เป็นพลังงานที่อยากกลับมาขอโทษ อยากกลับมาขอโอกาส อยากได้รับโอกาส อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ขอโทษได้ไหม อยากจะมาไถ่บาปให้กับคุณนะ ขอโทษ ขอโทษอะไรประมาณนี้ เป็นฟีลที่รู้สึกว่าอยากขอโทษคุณนะ เขาอะไรที่ผ่านมาถ้าเขาไม่ได้พูด ถ้าเขาเงียบไป เขารู้ค่ะว่าเขาผิด เขารู้ค่ะ เขาอยากไปต่อกับคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเหมือน move on ไปจากกันแล้วก็ตาม แต่เขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ เขารักคุณค่ะ เขาอยากจะเข้าหาคุณ เขาอยากจะมามอบความรักให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากเดินทางมาหาคุณ ใครคนนี้ของคุณนะคะ มาดูซิว่าตอนนี้เขามองคุณยังไง มาเช็คดูซิว่าอารมณ์ความรู้สึกที่เขามองคุณตอนนี้ เขามองคุณเป็นคนยังไง ดูซิว่าสายตาที่เขามองคุณตอนนี้ เขามองคุณยังไง แต่เขาบอกว่าเขาเสียใจ เขาขอโทษ ขอโทษกับทุกอย่างที่เขาพลาดไปแล้ว ให้โอกาสเขาได้ไหม กลับมาเหมือนเดิมได้ไหม ไปต่อด้วยกันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ถึงแม้คุณจะบอกว่า เอ๊ะ นิ่งขนาดนี้ คิดด้วยเหรอ คิดค่ะ คนคนนี้รักคุณนะ อยากบอกว่าคนคนนี้รักคุณ และอยากกลับมาหาคุณค่ะ ดูซิว่าเขามองคุณเป็นคนยังไง คุณเป็นคนที่ใจดีนะคะ พลังงานก่อนหน้านั้นคุณเป็นคนที่ ใครที่อยู่กับคุณแล้วเขาสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยน ความห่วงใย ความใส่ใจของคุณ ความใจดีของคุณ แต่ขณะเดียวกันอย่าให้คุณได้โกรธนะ การ ถึงใจดีดีใจหาย แต่เวลาโกรธนี่คือเอาตายอ่ะ เขามองคุณแบบนั้น คือมันคนละหน้ามือเป็นหลังมือเลยอังว่างั้น ถ้าเวลาคุณโกรธอ่ะ คือให้ พร้อมบวกอ่ะ แต่เวลาใจดีเหมือนแบบโอ้โหเหมือน ดีมาก แต่อย่าให้ร้าย คุณเป็นคนที่ดื้อคนหนึ่ง ไม่ยอมคนหนึ่ง และสิ่งที่เขาสัมผัสได้คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง อดทนอดกลั้น เป็นคนที่สตรอง ถ้ารักคือรักมาก แต่อย่าให้โกรธนะ อย่าให้คุณได้โกรธนะ คุณก็ไม่แคร์เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ เป็นพวกอึดถึกทนน่ะ แต่เวลาดีๆใจหายอ่ะ คุณเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เป็นฟีลอารมณ์ที่เขามองว่า ตัวคุณเองอ่ะ สิ่งที่เขามองตอนเนี้ย คุณพยายามที่จะ move on ไปจากเขาแบบชัดเจนมาก คุณเป็นคนที่เคลียร์ไง แล้วก็ตั้งใจที่จะบล็อกเขา ปิดใจกับเขา พยายามที่จะ move ไปข้างหน้า แล้วเขามองว่าคุณตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาที่จะอดทนอดกลั้น ถึงแม้จะยังรักและเป็นห่วงผูกพันกับเขามากแค่ไหน แต่เขามองว่าคุณโมโหให้กับเขา แล้วก็เลือกที่จะ move ไปข้างหน้า ขี้เกียจที่จะต้องมานั่งคุยแล้ว คุณเลือกที่จะไม่คุย ถึงแม้ว่าคุณจะยังรักอยู่ก็ตาม อย่าให้เขาถึงบอกไงคะว่าอย่าทำให้คุณได้โกรธ ถ้าโกรธแล้วคุณหันหลังเลยอะ ถ้ารักคือเวลารักนี่รักมาก ให้ได้ทุกอย่าง แต่เวลาโกรธเนี่ยก็คือไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ย เขามองคุณแบบนี้นะ เขามองเห็นถึงความฉลาด เป็นตัวท็อป เก่งฉลาดมีเสน่ห์ ชัดเจน เป็นพวกที่ เข้มแข็งอ่ะ เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งอย่างมีสมองอ่ะ และตอนนี้คุณก็ยัง อารมณ์ของคุณอ่ะ มันยังเป็นอารมณ์ที่แบบ ถ้าเขาเข้ามาตอนนี้เหมือนได้เรื่องแน่ เขาคิดแบบนั้นนะ เขามองว่าตอนนี้คุณไม่เหมือนเดิม เขามองว่าคุณไม่เหมือนเดิม คืออารมณ์ของคุณตอนนี้เอาแต่ใจ มันไม่เห็นถึงความละมุนใจดีแล้วอ่ะ คุณน่าที่จะเสียความรู้สึกกับเขา มันก็ต้องมีเหตุและผลล่ะค่ะ ว่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ มันต้องมีที่ไปที่มาคนเราจู่ๆใจดีอยู่ดีๆ รักกันอยู่ดีๆ แล้วจู่ๆวันหนึ่งจะโมโห ทะเลาะอะไรมันก็คงเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีต้นสายปลายเหตุ เพราะฉะนั้นเขามองว่าตอนนี้อารมณ์ของคุณมาเต็มมาก แล้วคุณก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆตอนนี้ สิ่งที่เขามองคุณนะคะ พร้อมบวกอะแล้ว พร้อมพังด้วย พลังงานไพ่ของคุณ เรื่องที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่พอใจอ่ะ คุณพร้อมที่รักแค่ไหน คุณเลือกที่จะพังมันทิ้ง จะเอายังไงก็ว่ามา จะอยู่ก็อยู่ จะจบก็คือให้มันจบไปเลย รักแค่ไหนก็ พร้อมที่จะพังทิ้งอ่ะ เขามองคุณแบบนั้นเลยอ่ะ เขาก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะว่าคุณจะ อารมณ์ของคุณจะ พร้อมที่จะพังความรักครั้งนี้ทิ้งขนาดนี้ เขามองว่าคุณเปลี่ยนไปจริงๆ แล้วก็เลือกที่จะไม่เปิดใจกับเขา เหมือนคุณเข้มแข็งมาก ตอนนี้นะคะ เป็นความรู้สึกที่พร้อมบวกยังไงไม่รู้ ถ้าเขาเข้ามาคุยนะ เพราะอารมณ์ของคุณตอนนี้ คุณเอาแต่ใจหัวร้อน เป็นฟีลอารมณ์ที่คุณไม่ได้ใจเย็นน่ะ เข้าไปคือมึงโดนน่ะ เขาคิดแบบนั้นนะ สิ่งที่เขามองคุณอาจจะบอกว่าโอ้ไม่ได้เป็นขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่เขามองคุณแบบนั้นนะคะ ดูซิสถานการณ์แนวทางจะเป็นยังไง สถานการณ์แนวทางจะเป็นยังไง แต่เขาอยากมาหาคุณเนาะ เขาอยากเดินทางมาหาคุณ เขาอยากขอโทษ เขาอยากคืนดี เขาเสียใจนะคะ เขาอยากขอโทษคุณนะ ดูซิว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ มันคิดถึงกันน่ะ มันเป็นความรู้สึกคิดถึงกันมากๆ เป็นพลังงานที่ตัดกันยากค่ะ พวกคุณรักกันค่ะ สถานการณ์จะยังไงเหรอต่อให้บล็อกกัน พวกคุณไม่ได้ปล่อยกันหรอก พวกคุณรักกันน่ะ รักกันมากด้วย เพราะฉะนั้น มันจะบอกว่าทิ้งไม่ได้หรอกค่ะ เพราะพวกคุณผูกพันกัน ถึงแม้อุปสรรคปัญหาจะเยอะ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ ไม่ได้ปล่อยมือกัน ตอนนี้ในหัวสมองนี่ดึงดูดกันมากเลยอ่ะ ยิ่งทำตัวเหมือนยิ่งตัวคุณนี่แหละ ตัวดีเลย ยิ่งเหมือนจะ ทิ้งเขาบล็อกเขาเนี่ย ยิ่งคิดถึงเขาเลย พอบล็อกเขาแล้วก็โอ้โหน้ำหูน้ำตาร่วง เอาเขาออกจากหัวไม่ได้เลยอ่ะ ตัวคุณนี่แหละตัวดี ใช่ไหม สารภาพมา บล็อกเขานะ แต่อยากคุยกับเขาบล็อกเขานะ แต่อยากเคลียร์กับเขา อยากเลิกเขานะ แต่ว่ารักเขา พอบล็อกพอทิ้งเขาไปแล้วโอ้โหฟูมฟายเลยแอบนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวทำเป็นเข้มแข็งทำเป็นไม่แคร์แต่จิตใจนี่คือแบบอ่อนไหวมาก นี่ที่พูดนี่คือว่าคุณนะ <laughs> แต่เขาอะรักคุณอยู่แล้วค่ะ เขารักคุณอยู่แล้วเขาอยากกลับมาหาคุณอยู่แล้วสถานการณ์ไม่ได้เลิกกันหรอกค่ะ ตัดกันไม่ขาดหรอก ดูซิว่าเขาอยากพูดอะไรกับคุณ ดูซิเขาอยากพูดอะไรกับคุณ เขาเครียดเขานอนไม่หลับ อภัยเขาได้ไหมอย่ามีอีโก้แบบนี้ได้ไหม ลดอีโก้ลงได้ไหม เขาอยากจะเข้าไปหา แล้วก็อย่าดุเขาได้ไหม มีอะไรก็พูดก็เคลียร์กันแบบมีเหตุและผล ไม่ คือบางครั้งอะคำพูดคำจาก็ให้มัน <laughs> อย่าด่าเขาอย่าง คือถ้าเข้าไปเขากลัวคุณด่าเขาอะเขาอยากให้คุณลดอีโก้ลง และเอาเหตุและผลมาคุยกัน ไม่อยากให้คุณใช้คำพูดคำจาที่ให้ถนอมน้ำใจกันหน่อย แล้วช่วยลดอีโก้ลงหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็อยากบอกว่าคุณน่ารักนะ คุณตอนนี้คุณโดดเด่นคุณน่ารัก และจริง ๆ แล้วคุณเป็นคนที่ใจดี เขารู้ เพียงแต่คุณนิ่งใส่เขาเฉยๆแหละ เขารู้ อะไรอย่างเงี้ย ที่นิ่งไปไม่ใช่ว่าไม่รัก เขาเครียดเขาไม่ได้สบายใจเลย เขายังมั่นคง ถึงแม้ว่าตัวเขาและคุณจะนิ่งกันไปอ่ะ ความรู้สึกเขายังมั่นคง คุณคือหนึ่งเดียว เขาอยากให้คุณแบบใช้เหตุและผล อย่าพยายามใช้คำพูดคำจาหรือมีอีโก้ใส่กันเลย เขารักคุณ เขาก็ยังมั่นใจว่าคุณและเขาคือเนื้อคู่กัน เป็นคู่ที่เขารู้สึกว่ามันไม่มีใครที่จะมาไอ้นี่กับเขาแล้ว เพราะพวกคุณคือเนื้อคู่อะพลังงานหน้าไพ่อะนะคะ เขาก็อยากให้คุณลดลง และก่อนหน้านั้นถ้าเขารู้สึกว่าเขามีอีโก้หรือพูดกับคุณไม่น่ารัก ไม่ได้ถนอมน้ำใจคุณ วันนี้เขาก็ขอโทษ เรามาคุยกันดีๆได้ไหม อย่างเงียบใส่กันแบบนี้ได้ไหม มันทำให้เขานอนไม่หลับ นี่คือสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณนะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Money Grow Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ ช่วยฝากกดติดตามด้วยนะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ